ช่องนิทานปกแดง Redbook Story เขานำเสนอการ์ตูนอนิเมชั่นซีรีส์ชุดตานีน้อยกับสไบทอง ตอนที่สอง ตอนแผนการที่เกินความคาดหมาย ในค่ำของวันต่อมา เอาแล้วตานีน้อยกำลังจะพาสไบทองไปรู้จักกับนักวางแผนตัวยง ส่วนสไบทองก็ตื่นเต้นไม่น้อย
ตื่นเต้นจัง ท่านผู้นั้นคงมีวิทยาอาคมเข้มแข็ง มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงเป็นแน่แท้ จึงจะได้มีการวางแผนพาฉันขึ้นบกให้จงได้ สบายทอง ฉันมาแล้ว เธอรอฉันนานไหม ไป เรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะดึกเกินไป ตานีน้อย เธอจะไม่บอกฉันสักหน่อยเหรอว่าท่านผู้นั้นน่ะเป็นใคร ฉันจะได้ทำตัวถูกเวลาที่พบเขานะ เดี๋ยวจะเสียมารยาท เอาหน้าสบายทอง ให้รู้แต่เพียงว่าเขาอะเป็นนักวางแผนตัวยงก็แล้วกัน ขอแค่เธอเชื่อฉันก็เพียงพอแล้ว ได้ ฉันเชื่อเธอ เธอนำไปเลย
แล้วตานีน้อยก็มั่นอกมั่นใจเดินนำสไบทอง
ฉันมั่นใจว่าเธอสามารถที่จะช่วยสบายทองได้แน่นอน โอ้โห นี่เป็นบ้านไม้ที่เก่าแก่ แสนจะธรรมดา แต่ถ้าว่ามันอบอุ่น ฉันสัมผัสได้ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว เธอต้องเชื่อฉัน แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวฉันไปตามเขาก่อนนะ ถ้าจะให้ดีเธอหลบก่อนได้ไหมอะ รอให้เขาอนุญาตให้ฉันพาเธอเข้าไปในบ้านก่อน เออ ก็จริงนะ ฉันก็ลืมไป ได้เลยตานีน้อย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหลบอยู่ตรงโน้นแล้วกันนะ เธอมาเธอก็เรียกฉันแล้วกัน ไปล่ะ ฉันอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วสไบทองก็ไปยืนหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้บ้าน ส่วนตานีน้อยก็ไปตามนะโม
นะโม นะโม เธออยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันมีเรื่องให้เธอช่วยหน่อย ออกมาเร็ว
ฉันอยู่ทางนี้ เธอมีเรื่องอะไรที่จะให้ฉันช่วยเหรอ ก็บอกมาสิ ว่าแต่ฉันจะช่วยเธอได้เหรอ
อืม ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะ มันเป็นเรื่องของเพื่อนฉันน่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือ และฉันก็พาเขามาด้วย และฉันก็มั่นใจว่าเธอสามารถช่วยเขาได้ มั่นใจสุดๆเลย
เอ๊ะตานีน้อย เดี๋ยวนี้เธอมีลับลมคมในแบบแปลกๆนะเนี่ย แถมพาเพื่อนมาให้ฉันรู้จักด้วย เพื่อนเธอเป็นใครน่ะ อย่าบอกนะ ว่าเขาเป็นแบบเธออะฉันหมายถึงที่ไม่ใช่มนุษย์น่ะ
ใช่เลย เขาเป็นนางไม้ เขาเป็นนางตะเคียนน่ะ ชื่อสไบทอง สไบทอง เธอออกมาได้แล้ว
แล้วสไบทองก็ค่อยๆปรากฏตัว จากร่างที่เลือนลาง ก็ค่อยๆชัดขึ้น
ตานีน้อย ไหนล่ะคนที่เธอจะให้ฉันเจอ ฉันเห็นมีแต่เด็กน้อยผู้นี้หวัดดีจ้า แล้วพ่อหรือปู่เธออยู่ที่ไหนล่ะ มาได้เลย บอกเขาว่าฉันรออยู่ตรงเนี้ยนะ สไบทอง เขาผู้นี้ชื่อน้ำโม เขานี่แหละ ที่เรามาขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่ใครอื่น เขาเป็นเพื่อนฉันเอง เขาเป็นนักวางแผนตัวยงเลยทีเดียวแหละ เจ้าแผนการนี่ก็ที่หนึ่ง นะโม ถึงเวลาที่เธอจะได้แสดงฝีมือแล้วนะ นี่คือโอกาสทองของเธอ ที่เธอจะได้โชว์ศักยภาพ ให้โลกต้องจดจำ ฮะ อะไรนะ ฉันอยากจะร้องไห้
ฉันจะตกใจอะไรก่อนดี อ่ะ ตกใจอันดับแรก ฮะ นางตะเคียน ส่วนตกใจอันดับที่สอง ฮะ เธอให้ฉันมาช่วยแก้ปัญหาให้กับนางตะเคียนเนี่ยนะ ตานีน้อย เธอบ้องไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย เธอจะมามัดมือชกอย่างนี้ได้ยังไง เธอลืมไปแล้วเหรอ ฉันเป็นเพียงแค่นักเรียนชั้นป สาม จะไปช่วยอะไรใครเขาได้ เออ แต่จะว่าไป นางตะเคียนสบายทองเพื่อนเธอคนเนี้ย สวยจัง ฉันเริ่มเขินแล้วล่ะ
นั่นแน่นะโม เขินหน้าแดงเลย อุ๊ยเอ๊ะ อย่างนี้ก็ต้องช่วยเขาสักหน่อยล่ะ แก้เขิน <laughs> ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะ
แล้วตานีน้อยก็เริ่มเล่าเรื่องราว ต้องการที่จะให้นโมวางแผน ที่จะนำต้นตะเคียนที่จมโคลนอยู่ในคุ้งน้ำขึ้นมาให้ได้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือตะเคียนสไบทอง
โอ้โห ตานีน้อย นี่มันงานระดับตำบลอำเภอเลยนะ เธอจะมาให้เด็กนักเรียนชั้นป สาม อย่างฉันเนี่ย มาวางแผนแก้ปัญหากับเรื่องนี้ได้ยังไง เธอเอาอะไรมาคิด ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
ตานีน้อย ฉันคิดว่านะ เธออาจจะเข้าใจอะไรผิดบางอย่างน่ะ เออ คือว่ามันไม่ใช่งานอะไรของเด็กอะนะ โอ้ย ฉันน่ะอยากจะร้องไห้ <laughs> กลับกันเถอะตานีน้อย ฉันอยากจะกลับแล้ว
สบายทอง เธอไม่ต้องร้องไห้ เธอต้องเชื่อฉัน เธอต้องมั่นใจในฉันอย่างที่ฉันมั่นใจในน้ำโม เขาอะจะช่วยเธอได้ ฉันมั่นใจในศักยภาพความคิดไอเดียของน้ำโมนะ น้ำโม ถึงเวลาที่เธอจะต้องแสดงความคิดเห็นเด็ดๆออกมาแล้วนะ เร็วเข้าสิ ตานีน้อย ใช่สบายทองหรือเปล่า ที่ใหญ่แก้วแม่ค้าในตลาดน่ะ ที่เขาเจอ แล้วก็เข้าฝันเขาสามวันสามคืนที่เขาลือกันให้แซ่บน่ะ ใช่แล้วนะโม แล้วทำไมไม่ไปเข้าฝันให้เขาช่วยเธอล่ะ มาหาฉันทำไม เธอนี่ก็แปลกนะ มาให้นักเรียนชั้นป สามอย่างฉันเนี่ยวางแผนให้ เธอคิดได้ยังไง
ใช่แล้วนะโม ยายแก้วมีบุญสัมพันธ์กับฉัน เขาสามารถมองเห็นฉันได้ ฉันก็เลยพยายามไปเข้าฝันเขา แต่เขากลับกลัวฉันซะงั้น จนเขาเกือบจะเป็นไข้หัวโกนน่ะ ฉันเลยไม่กล้าเข้าฝันเขาอีกเลย
อะไรนะ เข้าขวัญจนเกือบจะเป็นไข้หัวโกนเลยเหรอ ไม่เหมือนกับตากับยายของฉันเลย ฝันแต่ละทีอะตื่นขึ้นมาต้องรีบจดเลยนะ กลัวลืม แล้วก็สองคนเขาก็ช่วยกันตีเป็นตัวเลขเลยอะ แทบจะทุกงวดเลยนะ เขาพยายามฝันเลยแหละ แล้วทำไมเธอไม่ไปเข้าฝันยายแก้วอะ ให้เลขเขาสิ เขาจะได้ถูกหวยแล้วมาช่วยเธอไง มัวแต่มาหาฉันอยู่ได้
ฮะ เธอคิดได้ยังไง ฉันลืมข้อนี้ไปเลย ฉันควรจะไปเข้าฝันให้เลขเขา เขาจะได้โชคลาภ เอาเงินมาช่วยฉันไง
เห็นไหมล่ะ เชื่อฉันหรือยัง น้ำโมน่ะ เป็นนักวางแผนตัวยงเลยทีเดียว ฉันน่ะเป็นเพื่อนกับเขาฉันรู้ดี เขาอะเจ้าแผนการ จอมวางแผน โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าเขามีศักยภาพด้านนี้น่ะ เออ ตานีน้อย นี่เธอกำลังชมฉันอยู่เหรอ มันฟังดูทำแม่งทำแม่งยังไงพี่กลนะ ฉันก็แค่พูดเหตุผลตามความจริงอะนะ ถ้าไม่มีเงินแล้วใครจะไปช่วยเธอได้ล่ะ ก็ดูอย่างตากับยายฉันสิ เอาแป้งไปถูที่ต้นไม้ขอเลขเด็ดอะ ถ้าหากถูกหวยตากับยายฉันก็บอกว่าจะซื้อชุดไทยไปให้ เธอก็ทำตามอย่างตากับยายฉันสิ ไปเข้าฝันเขาให้เลขเขาให้โชคเขาอะ แล้วเธอก็ขอสิให้เขาช่วยนะ
โอ้โหนะโม ฉันนับถือเธอเลย เธอมีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆ สมกับที่ตานีน้อยมั่นอกมั่นใจเลยเชียวนะ ขอบใจนะสำหรับแผนการที่ดีๆ มันเด็ดจริงๆอ่ะ ฉันจะไปทำเลย
หา นี่เธอชมฉันขนาดนั้นเลยเหรอ สบายทอง เล่นเอาฉันเขินเลย เฮ้ย ทั้งสวยทั้งปากหวาน ชอบอ่ะ ชมซะตัวลอยเลย
โอ้โหนะโม เธออายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แก้มแดงเป็นลูกตำลึงสุกเลยนะ เอาล่ะ ฉันกลับก่อนแล้วนะ <laughs> ฉันดีใจกับเธอด้วยนะสบายทองที่เธอได้ข้อแนะนำที่แสนจะเลิศ ขอบใจนะตานีน้อย คืนพรุ่งนี้ถ้าจะดีฉันจะได้รีบไปเข้าฝันยายแก้วเลย ใจฉันมันร้อนนะ เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ไม่ได้นะสบายทอง ต้องใกล้ๆวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนะ ของทุกเดือนด้วยนะ เร็วไปก็ไม่ดี ช้าไปก็หาเลขไม่เจอ หาซื้อไม่ได้ มันเป็นระบบโชคลาภในยุคปัจจุบันนั้นนะ
งั้นใกล้ๆวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งฉันจะไปเข้าฝันเขาแล้วกันนะ เขาจะได้พอมีเวลาหาซื้อเลข หาซื้อสลากนะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ
ฉันคิดว่าดี แต่ตอนนี้ฉันขอตัวกลับก่อนนะ
และทั้งสองก็หายตัววับกับวิมานไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ ในซีรี่ย์ชุด ตานีน้อยกับสไบทอง